วู้ฮู้สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน Good morning สวัสดีเช้านี้นะจ๊ะ เหมือนเดิมบอกว่าสวัสดีตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็อัดเวลาเที่ยงคืนอยู่ดีนะ โอเค ได้รับการบ้านจากทุกคนแล้วก็ดีใจมากเวอร์ วันนี้นะคะก็จะมาขอทบทวนในส่วนของเรื่องบทที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ได้เรียนไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตัว phrasal verb หรือว่าตัวกริยาวลีนะคะ ว่าปกติเราใช้ก็คือใช้เป็นกริยาปกติในรูปของมี subject ประธานตามด้วย verb กริยาแล้วก็ตามด้วยกรรมนะคะ เหมือนที่ให้จดไปเมื่อตอนวันพฤหัสว่า she put on her hat ก็คือจะเป็นประธานคือ she กริยาคือ put on แล้วก็ her hat ก็คือ object หรือว่าคือกรรมนั่นเอง ทีนี้มันเขียนได้โอ้ยเจ็บ มันเขียนได้ทั้ง 3 แบบก็คือ เราจะใช้เป็น she put on her hat ก็ได้ หรือว่าเราจะเป็น she put นะคะ put put กับ on แยกออกจากกันนะคะ แล้วก็เอาตัว object มาไว้ตรงกลางจะเป็น she put her hat on แบบนี้ก็ได้ เขียนได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก her hat หมวกของเธอเป็นตัวสรรพนามหรือ pronoun อะค่ะ ที่อยู่ในรูปของ object pronoun ก็คือ it ใช่ไหม หมวกก็จะใช้แทนว่ามันใช่ไหมคะ พอมันอยู่ใน it เสร็จเป็นรูปpronoun ตัวเนี้ย มันจะต้องอยู่ตรงกลางระหว่างเท่านั้น จะเป็น she put it on จะเป็น she put on it อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ มันจะต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น เหมือนอย่างอันต่อมาที่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธ He didn't blow out the candles. He didn't blow out the candles. ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยกดไฮไลท์นิดนึงนะ อ่ะ อันนี้เราจะเห็นว่าตัว blow hey yo blow out โอเค blow out ตรงนี้นะคะว่าตรงblow out อันเนี้ยมันจะเป็นกริยาใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย the candles the candles เทียนนะคะ ก็คือกรรมก็จะอยู่หลัง blow out ทีนี้ he didn't blow the candles out อันนี้เห็นปะ blow แล้วก็ตามด้วยตัวกรรมก็คือ the candles แล้วก็ out อ่ะมันจะแยกกันเอากรรมไว้ตรงกลางได้ ก็เป็น he didn't blow the candles out แต่ทีนี้ the candles เติม s อันนี้ค่ะ พอเราทำให้มันเป็น pronoun ก็จะเป็น he didn't blow them out มันจะต้องอยู่ระหว่างเท่านั้นเหมือนที่พูดตอนแรก โอเค ตรงนี้น่าจะเข้าใจทุกคนเนาะว่าพอมันอยู่รูปของ pronoun จะต้องอยู่ระหว่างไม่สามารถเป็น he didn't blow out them นะคะ แต่ว่าต้องเป็น he didn't blow them out แบบนี้ถึงจะถูก ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่องของตัว pronoun ว่ามันมีในรูปของ subject pronoun แล้วก็ object pronoun subject pronoun นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ I ใช่ไหม Hello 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 โอเค subject pronoun ก็คือตัวสรรพนามที่อยู่ในรูปของประธานจะมี I you we they he she it แต่เมื่อตัวสรรพนามที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของอันเนี้ยมันกลายมาเป็นกรรมในภาษาอังกฤษมันจะเปลี่ยนค่ะ จาก I ก็จะกลายเป็น me จาก you ก็เป็น you เหมือนเดิมทำไมพอพิมพ์ไปเป็น y ใหญ่โอเค จาก we ก็จะเป็น us จาก they ก็จะเป็น them ทำแบบฝึกหัดมาแล้วทุกคนเนาะจำได้อยู่อันนี้ครูกิฟทวนให้เฉยๆ จาก he ก็จะเป็น him นะคะ แล้วก็จาก she ก็จะเป็น her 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 h e r her ส่วนจาก it เป็น it เหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะ อีกรอบก็คือ I กลายเป็น me you เป็น you we เป็น us they เป็น them he เป็น him she เป็น her แล้วก็ it เป็น it แบบนี้ทุกคนก็ทำแบบฝึกหัดส่งครูมาแล้วเรียบร้อยจำได้นะจ๊ะจำไว้นะ เราจะต้องอยู่กับมันไปอีกยาวมากมากทีนี้งานใหม่วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลย งานใหม่มาพร้อมกับซาวแบบใหม่ แน่นอน งานใหม่วันนี้ค่ะ ครูจะให้ทุกคนฝึกใช้ Dictionary หรือใช้ Google Translate แปลคำศัพท์ต่อไปนี่ มีทั้งหมดนิดเดียวค่ะ 18 คำ ตัว Dictionary ที่ใช้ก็จะสามารถเป็นตัว Google Translate ก็ได้ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะคะ ก็ง่ายดีนะเดี๋ยวนี้ Google เขาก็ทำออกมาได้โอเค หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวแอป Dictionary อื่นๆ ก็ได้ลองหาดูใน เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอที่ดาวน์โหลดแอปอ่ะ อยู่ดีๆก็ลืมไปล่ะ นั่นแหละ โหลดมานะ หรือว่าใช้ Google Translate ก็ได้ นั่นแหละค่ะ โอเค เพราะงั้นตอนนี้เราก็หยิบ slate ดินสอขึ้นมา จดศัพท์ทั้งหมด 18 คำนะคะ ครูจะอ่านแต่ตัวสะกดอย่างเดียว สิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือ จดทั้ง 18 คำนี้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว ก็ไปเขียนคำศัพท์ แล้วก็ไปดูคำอ่านมาจากดิกชันนารีด้วย แล้วก็แปลมาให้ครูด้วยในดิกอะค่ะเดี๋ยวนี้อย่าง Google Translate ง่ายๆเลยเนี่ย มันจะมีให้เรากดฟังอยู่แล้ว เราไปฟังนะ แล้วเราก็จำมาว่าเขาอ่านว่าอะไร ถ้าจำไม่ได้ก็จดมาว่าเขาอ่านว่าอะไร แล้วเราก็แปลมาด้วย เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เราทำการอ่านแล้วก็อัดเสียงมาส่งครู เช่น ข้อ 1 SKATE วรรคหนึ่งสอง PARK อ่านว่า skate park แปลว่าจุดๆๆๆอะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ พร้อมจดเลยค่ะ ข้อที่ 1 S K A T E วรรคหนึ่งช่อง P A R K ไม่บอกนะว่าอ่านว่าอะไรไปเปิดดิกหามาเอง ข้อที่ 2 ค่ะ G R E A T ข้อที่ 3 M E E T Number 4 ข้อที่ 4 ค่ะ T H E R E Number 5 H O U R Number 6 F O R G E T Number 7 H E L M E T Number 8 B R O T H E R Number 9 S K A T E B O A R D อุ้ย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  Number 10 G I V E ง่าย บางคำไม่ต้องเปิดดิก็รู้ เอ๊หรือจะเดี๋ยวตอนนี้คลิปมันกี่นาทีแล้ววะอุ้ย10 นาทีแล้ว ต่อไปค่ะ Number 11 C double O L Number 12 P E R F E C T Number 13 K N double E วรรคหนึ่งช่องค่ะ P เผลอๆนะ A D S Number 14 E L B O W วรรคหนึ่งช่อง P A D S ต่อไปค่ะ Number 15 B B B A C K ต่อไป number 16 T I M M E ต่อไปค่ะ number 17 D I double N E R สุดท้าย number 18 W I double L เขียนมานะ แล้วก็อ่านมาค่ะ ทั้งหมด 18 คำ แป๊บเดียวก็เสร็จนะจ๊ะ Goodbye นักเรียนที่น่ารักทุกคนสงสัยตรงไหนถามได้ See you later alligator บอก goodbye นักเรียนแต่เหมือนครูต้อง good night นะ Bye.